นะโมตัสสะพะคควโะโตะอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคควะโตะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคควะโตะอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติสุขะโตอระหังพุทธโทธนะโมพุทธทายะ ปัทวีคงคาพระคุมมะเทวาขมามิหังอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระคุมมเทวาขมามิหังอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคา พระคุมะเทวาขมามิหังอิติสุขโตาอารหังพุทโธนะมโมพุทธายะปัทวีคงคาพระคุมมะเทวามามิหังอิติสุขโตาอารหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระคุมมะเทวา ขมามิหังอิติส <champion ters> euh ุขะโตอรหังพ <im> ุทโธนโมพุทธายะปัทวีคงคาพระคุมะเทวาขมามิหังอิติสุขะโตอรหังพุทโธนโมพุทธายะปัทวีคงคาพระคุมะเทวาขมามิหัง อิติสุขะโตอระหังพุทธโธนโมพุทธายะปัทวีคงคาพระคุมะเทวาขมามิหังอิติสุขะโตอระหังพุทธโธนโมพุทธายะปัทวีคงคาพระคุมะเทวาขมามิหัง